السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين وهدى وبشرى للمؤمنين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته لعلكم ترحمون. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. พี่น้องผู้มีศรัทธาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รักและเมตตาทุกๆท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ ชุกร ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทุกวันนี้ เรายังมีลมหายใจ ยังอยู่ได้ ด้วยความสะดวกสบาย บางครั้ง เราก็มีความรู้สึกพึงพอใจแล้ว กับความเพลิดเพลินของดุนยานี้ รู้สึกพึงอกพอใจ พยายามที่จะไขว่คว้าสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาอำนวยให้กับเราในดุนยานี้อย่างเต็มที่ เราไขว่คว้าให้ได้มา เราไล่ตามดุนยา จนบางครั้งบางทีเราอาจจะลืมข้อเท็จจริงบางอย่างที่เกี่ยวกับอาคิเราะห์ ว่า จริงๆแล้วเนี่ยในระหว่างที่เราอยู่อย่างสุขสบายในดุนยา ในขณะเดียวกัน อาคิเราะห์นั้นใกล้เข้ามาทุกที ในซูเราะห์อัลอัมบิยา อายะห์ที่หนึ่งถึงอายะห์ที่สามเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสว่า อิกตะรบะลินนาซิฮิซาบะฮุม การสอบสวนของอัลลอฮฺตะอาลาต่อมนุษย์ทั้งหลายนั้น ใกล้เข้ามาแล้ว วะฮุมฟีฆอฟละห์ ในขณะที่พวกเขาอยู่ในภาวะที่หลงลืม มุอริดูน หันหลังให้กับอาคิเราะห์ หันหลังให้กับการเข้าหาอัลลอฮฺตะอาลา มายะตีฮิมมินซิกรีมิรร็อบบิฮิมมุฮดะซินอิลลา อิลลัสตะมะอูฮูวะฮุมยัลอาบูน แต่ละครั้ง แต่ละช่วงเวลาแต่ละยุคสมัยที่อัลลอฮฺตะอาลา ได้ทรงส่งสัญญาณต่างๆมาเตือนเรา สัญญาณมาตลอด สัญญาณเตือนถึงวันกิยามะห์ เรื่องแรกจบ สักพักหนึ่งเรื่องที่สองก็มา เรื่องที่สามก็มา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยพิบัติ เรื่องของโรคร้ายต่างๆอีกทั้ง เรื่องของความเสื่อมโทรมของสังคมและความเสื่อมทรามของคนในสังคม ทุกครั้งที่สัญญาณเตือนมา เราก็ฟัง เราก็ดู และเราก็รู้ แต่หัวใจของเรากลับไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากสัญญาณเหล่านั้นเลย ลาฮิยะตันกุลูบุฮุม พี่น้องครับ ฆอฟละห์ในภาษาอาหรับหมายถึงการหลงลืม การใช้ชีวิตแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว เผลอไผล ได้ปลื้ม กับดุนยาที่เราเดินอยู่ทุกวันนี้ จนกระทั่งไม่ได้ให้ความสำคัญกับอาคิเราะห์ ตามที่ควรจะเป็น หลายคนหลงดุนยา จนหาทางกลับอาคิเราะห์ไม่เจอ โรคของอันกอฟละห์ หรือการหลงลืมนี้เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจโดยตรง เป็นสิ่งที่บรรดาอุลามะ ได้เตือนให้ระวัง อุลามะบางท่านเนี่ยกล่าวว่า ฉันไม่รู้ว่า มันมีโรคอะไร ที่มันระบาดหนัก ในระหว่างผู้คนทั้งหลาย เยอะมาก เป็นกันเยอะมาก และโรคที่ว่านี้เนี่ยรักษายากมาก และจะทิ้งโรคนี้เนี่ยยากมากๆและมันก็เกิดขึ้นกับ ทุกคน คนทั่วไป คน วี ไอ พี คนจะเห็น แม้กระทั่งคนที่เป็นอาเลมอุลามะ โรคนี้เป็นกันทุกคนนั่นก็คือ โรคที่ว่าอัลฆอฟละห์โรคของการหลงลืม พี่น้องครับ โรคอัลฆอฟละห์เป็นโรคที่อันตราย เพราะเวลาที่เราหลง เราก็จะลืมว่า เราจะต้องใช้ชีวิตอย่างไร เราจะต้องทำอะไรชีวิตของเราจะไปไหน เมื่อเราลืมสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั่นก็คือมันจะเปิดหนทางให้ชัยฏอนมารร้ายเนี่ย เข้ามาควบคุมตัวเรา อิสตะฮวะซะอะลัยฮิมุชชัยฏอนุ ฟะอันซาฮุมซิกรุลลอฮิอุลาอิกะ ฮิซบุชชัยฏอน อะลาอินฮิซบัชชัยฏอนิฮุมุลคอซิรูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าชัยฏอนนั้นมันจะเข้ามาควบคุม คนที่ใช้ชีวิตเผลอเรอ คนที่ใช้ชีวิตไปวันๆคนที่ไม่นึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะอันซาฮุมซิกรุลลอฮ์ ชัยฏอนจะทำให้เขานั้นลืมการรำลึกถึงอัลลอฮ์ และเมื่อเขาลืมนึกถึงอัลลอฮ์แน่นอนว่า ชัยฏอนจะเล่นยังไงก็ได้เหมือนกับตุ๊กตาที่มันอยู่ในมือ ฆอฟละห์ทำให้มนุษย์จมปักอยู่ในหลุมพรางแห่งดุนยาไม่กระตือรือร้น เพื่อจะกลับไปหาอาคิเราะห์ พี่น้องครับ อีกไม่นานแล้ว อีกไม่กี่วันแล้วอีกไม่ถึงเดือนแล้วเนี่ยเราก็จะพบกับเดือนอันทรงเกียรตินั่นก็คือเดือนรอมฎอน รอมฎอนกำลัง มาถึงเราอีกวาระหนึ่งแล้ว เวลานี้ เราได้เตรียมอะไรไว้บ้าง วันคืนของเรา ยี่สิบสี่ชั่วโมงของเรา เราอยู่กับอัลลอฮ์กี่ชั่วโมง เรานึกถึงอัลลอฮ์กี่ชั่วโมง เราเราอยู่กับเรื่องของเรากี่ชั่วโมง แล้วเราก็อยู่กับเรื่องชาวบ้านกี่ชั่วโมง คนเราทุกวันนี้เนี่ยชอบ ชอบเรื่องคนอื่น ชอบที่จะยุ่งเรื่องคนอื่น คนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้น แต่กับเรื่องของตัวเองเรื่องของตัวเราเนี่ย ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ทั้งที่ในวันนี้ในวันที่แห่งการพิพากษาเนี่ย ในวันแห่งการพิพากษานั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ไม่ได้ถามเรื่องของคนอื่น อัลลอฮฺตะอาลาจะถามเรื่องของเรา เรื่องของภรรยาเรา เรื่องของลูกๆเรา เรื่องของคนที่อยู่ใต้การปกครองของเรา อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่า คนเหล่านี้ รักสิ่งที่เป็นเรื่องชั่วคราวในโลกดุนยา หลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า บางคนเฉยเมยบางคนละเลยกับวัน ที่มันหนักหน่วงนั่นก็คือวันที่เราจะต้องกลับคืนสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ พี่น้องครับ วันนี้เราจะต้องปฏิรูปตัวเรา พี่น้องทำเถอะครับ อะไรที่มันเป็นความดี อย่าปล่อยให้วันและเวลาผ่านไป โดยที่ไม่ได้ทำดีติดไม้ติดมือในแต่ละวัน เพราะเมื่อความตายมาถึง เราจะนึกถึงช่วงเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่ว่าเราน่าที่จะทำดีมากกว่าที่ทำอยู่ ท่านยะฮยาบินมุอาซ ท่านบอกว่า คนที่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ในแต่ละวันนั้น น่าสงสาร น่าเวทนามากกว่าคนตายที่นอนอยู่ในกูโบเสียอีก เพราะคนที่เขานอนอยู่ในกูโบนั้นเนี่ย เขาไม่มีโอกาสแล้ว คนตายอยากทำดีแต่ทำไม่ได้ คนเป็นทำดีได้ แต่ไม่ทำท่านยะฮยาบินมุอาซบอกว่า เป็นเรื่องที่น่าสงสารกับคนพวกนี้และเป็นเรื่องที่น่าเวทนาอย่างที่สุด พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย สิ่งที่น่ากลัวที่สุด นั่นก็คือคนที่ลืมอัลลอฮ์ในดุนยา เพราะคนเหล่านี้เนี่ย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลืมเขาในวันอาคิเราะห์ อัลลอฮ์ตะอาลาจะลืมเขาแม้กระทั่งในดุนยาเอง อัลลอฮ์ก็จะไม่สนใจเขา ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เขาจะเป็นอะไรอัลลอฮ์ก็ปล่อย อัลลอฮ์ปล่อยเขา แต่เมื่อถึงวันอาคิเราะห์ อัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่สนใจเขาเลย เพราะนิสัยของคนที่ลืมอัลลอฮ์นั้นเป็นนิสัยของคนฟาซิก เป็นนิสัยของคนฟาซิก คนที่เอาแต่ได้ คนที่ไม่รู้จักขอบคุณว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับเรานั้นมันมากมายขนาดไหน เขาลืมว่าตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับนอน นั่นคือของที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้กับเราทั้งสิ้น การลืมอัลลอฮ์ของใครบางคน อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆแต่ ยิ่งนานวันการลืมอัลลอฮ์ก็จะยิ่งขยายตัว พอมันขยายตัวมากขึ้นมากขึ้น สักวันหนึ่ง มันก็จะแตกเหมือนลูกโป่ง แล้วมันก็จะเกิดความเสียหายและก็เกิดหายนะในที่สุด พี่น้องครับ ฆ๊อฟละห์ โรคของการหลงลืมเป็นโรคที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน ฉะนั้น พวกเราทุกคนจะต้องระวัง การรักษาโรคการหลงลืมที่ผมจะนำเสนอในคุตบะห์นี้มีอยู่สองวิธี มีสองตัวเลือก ที่ เราจะ ทำให้เรานั้น ไม่หลงลืมอัลลอฮ์และอยู่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์นั่นก็คือวิธีที่หนึ่ง เราจะต้องรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ่อยๆต้องรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกวัน เราจะต้องชาร์จหัวใจของเราทุกวันด้วยกับการซิกรุลลอฮ์ การซิกรุลลอฮ์ การนึกถึงอัลลอฮ์หรือการกล่าวถึงอัลลอฮ์เป็นสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรัก อิบาดะห์ที่เป็นฟัรดูเนี่ย อัลลอฮ์ตะอาลาพอใจ แต่อิบาดะห์ใดที่เป็นสุนนะตเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรัก ซิกรุลลอฮ์หลังละหมาด ซิกรุลลอฮ์เช้าเย็น ซิกรุลลอฮ์ในทุกอิริยาบถของเราเป็นอิบาดะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงรัก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงซิกรุลลอฮ์ว่า วัซกุรร็อบบะกะฟีนัฟซิก ตะดัรรุอันวะคีฟะตัน วะดูนันญะฮริมินัลกอลิ บิลกุดุวีวัลอาซอลี วะลาตะกุมมินัลกอฟิลีน จนรำลึกถึงพระผู้อภิบาลของเจ้า อัลลอฮ์เตือน จงรำลึกถึงพระผู้อภิบาลของเจ้า ในตัวของเจ้าเองหมายถึง ไม่ต้องไปตะโกนเวลาที่เรานึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ไม่ต้องซิกเกตถึงขนาดขนาด ซิกเกตกัน โยกกันไปโยกกันมา ด้วยกับเสียงที่โหยหวนหรือบางพวกบางครั้ง ซิกรุลลอฮ์จนบ้านพังไม่ต้องถึงขนาดนั้นนี่คือคำเตือน คำเตือนที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ ตะดัรรุอันวะคีฟะตัน จงซิกรุลลอฮ์ด้วยกับความนอบน้อม ด้วยกับความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะดูนันญะฮริมินัลกอลี ด้วยเสียงเบาๆทั้งตอนเช้าและตอนเย็น และในตอนท้ายของอายะนี้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าวะลาตะกุมมินัลกอฟิลีนและอย่าได้เป็นคนที่หลงลืม ฉะนั้น คนที่ไม่ซิกรุลลอฮ์ต่ออัลลอฮ์จึงเป็นคนที่หลงลืม และในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากอบูมูซาอัลอัชอะรี ท่านได้รายงานว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอุปมา เปรียบเทียบคนที่ซิกรุลลอฮ์ต่ออัลลอฮ์ กับคนที่ไม่ซิกรุลลอฮ์ต่ออัลลอฮ์เปรียบเทียบได้กับคนเป็นกับคนตาย นี่คือวิธีที่หนึ่ง แน่นอนว่า พี่น้องจะต้องหมั่นหาบทซิกรุลลอฮ์ต่างๆมาอ่าน เพื่อไม่ให้หัวใจของเราเป็นคนที่หลงลืม ถ้าไม่รู้ว่าจะซิกรุลลอฮ์อะไร ไม่รู้ว่าจะซิกรุลลอฮ์บทไหน ไม่รู้ว่าจะไปถามใครผมแนะนำให้พี่น้องเปิดโทรศัพท์ แล้วก็เข้าไปที่ Google แล้วเขียนว่า ซิกรุลลอฮ์เช้าเย็นหรือซิกเกตเช้าเย็น ในนั้นจะมีบทซิกเกตมากมายที่ถูกรวบรวมเอาไว้ ใน Google เวลานี้พวกเรามีโทรศัพท์กันทุกคน ฉะนั้นจงใช้โทรศัพท์ของเราให้เป็นประโยชน์ ให้เป็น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 สื่อที่จะพาตัวเราเข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วิธีที่สอง ที่สามารถที่จะช่วยให้เรานั้น ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์และไม่หลงลืมอัลลอฮ์นั่นก็คือ มุซอฮะบะตุลอัคยาร์ การเป็นมิตรกับคนดี การคบค้าสมาคมกับคนที่ เป็นคนดีคนที่ทำให้เรานึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น พยายามหลีกห่างจากคนที่ทำให้เราห่างไกลจากอาคิเราะห์ ต้องหาเพื่อน เราจะต้องหาเพื่อนที่เราอยู่กับเขาแล้วทำให้เรานึกถึงอาคิเราะห์ อย่าอยู่กับเพื่อนที่วนเวียนอยู่กับเรื่องดุนยา เพราะเขาจะทำให้เรานั้นพลาดท่า และทำให้เรานั้นห่างไกลจากอาคิเราะห์และในที่สุดเราก็จะลืมอัลลอฮ์ มีคำพูดหนึ่งของท่านอิบนุมุบารัก ท่านบอกว่า เวลาที่ฉันมองไปที่ อัลฟุดอย อัลฟุดอยก็คืออุลามะอาวุโสท่านหนึ่ง อัลฟุดอยเนี่ย เป็นคนที่ มีนูร มีรัศมี ด้วยกับอามานอิบาดะห์ที่ท่านทำเอาไว้ เวลาที่มองไปที่อัลฟุดอยเนี่ย แค่มองพี่น้อง ท่านอิบนุมุบารักบอกว่าแค่มองเนี่ยก็ทำให้ฉันเกิดความรู้สึกอยากที่จะเข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มองหน้า คนอาลิมบางคนเนี่ยทำให้เราอยากใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยังมีไหมครับ กับคนแบบนี้เนี่ย คนที่เรามองเขาแล้วทำให้เราเกิดการทบทวนตัวเอง อบูอิสฮากอันฮุวัยนีได้กล่าวว่าการเลียนแบบเหล่าคนดีคือสิ่งจำเป็น ดังนั้น จงเลียนแบบเหล่าคนดีเถิดถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้เป็นเหมือนเขาก็ตามแต่มันจะทำให้ท่านนั้นรอดพ้นจากโรคอัลฆอฟละห์โรคของการหลงลืมซึ่งมันจะทำลายชีวิตหากว่าเราไม่ กำจัดโรคนี้ออกไปจากตัวเรา อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม มันอามิลศอลิฮันฟะลินัฟซิฮ์วะมันอาซาอะฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามิลิลอาบีร บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีม อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีม